สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไลฟ์ประมูลงูหลามงูเหลือมของฟาร์ม RF นะคะ รอบวันพฤหัสที่ 4 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
เราจะใส่ราคากันในที่กลุ่มไลน์ RF Live 6 ค่ะ เดี๋ยวเซล่าจะใส่ลิงก์ไว้ในคอมเมนต์
เดี๋ยว โอเค ตามลิงก์นะครับเรา ไลฟ์ทางกลุ่มไลน์
ใช่
ตัวแรกเลยแต่ละ ตัวนี้เป็นงูเหลือม Tiger
อันนี้เพศอะไรพี่บีน
เพศผู้ครับปี 2020 Tiger ปกติจะมีเป็นลายปีกผีเสื้อนะครับกับลาย stripe ข้างหลังตัวนี้ไม่ปกตินี่เห็นเส้นดำไหม
ก็คือจะมีเส้นดำกลางหลัง
ลากลายข้างหลัง ใช่มันเป็นเฮดอะไรพี่ก็จำไม่ได้ แต่ทีเด็ดแน่นอนนะครับเรามาดูตัว
ส่วนตัวนี้ตัวที่สอง
ที่สองกันเลย ตัวแรก Tiger ตัวนี้ Tiger Sunfire
Tiger Sunfire อันนี้เพศอะไร
Sunfire ตัวนี้เพศเมีย
เพศเมีย มีความพิเศษยังไง
ต่างจากตัวแรกยังไงก็คือตัวแรก Tiger เฉยๆตัวนี้ Tiger Sunfire อ่ะแต่ละลองดู สีจะไม่เหมือนกันตัวนี้สว่างกว่า ปลากระโดด แล้วก็ Sunfire นะครับจะทำให้เส้น blood เนี่ยสีดำเขาจะจางๆสองยีนเด่นนะครับ สามารถถ่ายทอดได้ทันที อ่ะดูตัวต่อไปนะครับ ก็ Platinum Anery นะครับ ตัวที่3ของเรานี่แต่ละสองตัวเนี้ยสองยีน Anery เป็น dwarf ด้วย dwarf ก็คืองูเหลือมแคะ แพลตินัมเขาให้สีเหลืองใช่ไหมครับส่วน Anery อ่ะเป็นสีเทา พอตัวนี้ผสมกันจะได้ pattern เป็นเหมือนกับเส้นตรง ครึ่งหลังเห็นไหม
แล้วสี
สีจะเป็นเขียวๆมะกอก
ใช่ เพราะตัวนี้จะสวย
แปลกๆนะครับตัวนี้แปลกๆ
ค่ะ เซล่าก็จะชอบตัวนี้
ใช่ใครชอ บงูตัวไม่ใหญ่มากตัวนี้นะครับซาร่าก็มาอยู่กับเรานะครับเพราะว่าเพจ RF Reptile เราปลิวไปแล้วนะครับเกือบ
ปิว
60,000 คนติดตาม
ใช่
ไม่เป็นไรเราเรียกซาร่ากลับมาแล้วครับ
ก็กลับมาติดตามกันใหม่นะคะ
มาตอนนี้เกือบ100 คนแล้ว
โอเค
ตัวที่4เป็นงูหลามหนึ่งเดียวในรอบนี้เลย Pearl Granite
มีความพิเศษยังไง
เดี๋ยว พี่จะอธิบายให้ฟัง Pearl คือ Albino Hypo ก็จะเป็นงูหลามทองที่สีอ่อนกว่าปกตินะครับส่วน Granite จะให้เป็น pattern ไม่เกี่ยวกับสีละ จะเห็นว่ารายละเอียดละเอียดเห็นไหม
ค่ะ
พอเป็น Albino ก็จะตาแดงนะครับ เพศผู้
เพศผู้
เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์มาก มา
สวยงาม มา
เฮ้ยนี่จับภาพจับภาพจับภาพ
เราโดนแกล้งกันวินาทีสุดท้าย
มา
โอเค
ตัวที่ 5 ทีเด็ดเลย ตัวนี้นะครับตากล้องช่วยกดโฟกัสหน่อยครับ
สวยงามมากค่ะ
งูเหลือม Golden Child Platinum Golden Child ที่เขาชื่อ Golden Child เพราะว่าเวลาเขาโดนแสง นะครับ เขาจะเป็นสีรุ้ง
อ๋อ
เล็บตัวเขาจะดำๆพอมีแพลตินัมเข้ามาเล็บกลายเป็นสีน้ำตาลทองเห็นไหม
สวยงาม
แล้วก็ super form ของ Golden Child ทำงูดำ super form ของแพลตินัมทำงูขาวเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาไว้ทำได้ทั้งงูดำงูขาว ที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็น Het Albino ด้วย
อืม
ก็คือทำ เผือกของงูขาวทำเผือกของงูดำได้
อ๋อ คือเอาไปทับ
สุดยอดแล้วตัวเนี้ย
เข้ากับหลายได้หลายหลายอัน
ใช่ ได้หลายแบบได้หลายแบบ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้คืออะไรครับแต่ละ
เป็น Albino Ivory ค่ะ
ตัวไฮไลท์ของรอบเป็นชื่อชุดของรอบนี้ด้วย
ใช่
ตัวนี้รับประกัน ไม่มีใครมีแน่นอนในไทยเพราะว่าเรายังทำแค่ได้แค่ 3-4 ตัวนะครับ
ก็คือมีแค่ที่เราคนเดียวที่เดียว
ใช่ ทีเด็ดคือดูสีลูกตาเขาครับ
อืม
แล้วก็ ivory เขาจะเป็นสีงาช้างใช่ไหมพอเป็นเผือกปุ๊บสีเขาจะนวลขึ้นนะเป็นเหมือน เหลืองอ่อนๆพาสเทลกล้วยหอมอย่างนี้นะครับ มา
สวยงามค่ะ
เชียร์เขาหน่อย
เราก็จะไลฟ์กันในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 1 ทุ่มค่ะ แล้วงูของเราทุกตัวเนี่ยมีใบอนุญาตทุกตัวนะคะ ก็คือไม่ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะ
นี่เทคเดียวผ่านเลยนะครับ ก็พรุ่งนี้เจอกัน
มาไลฟ์กันมาแข่งกันประมูลเยอะๆนะคะ
ใช่
สนุกสนาน
RF Reptile Factory เรานะครับเดี๋ยวช่อง YouTube เรากลับมาแต่ล่ากลับมานะครับ ลิสาครับนี่นะครับ ลิสามานะครับ
สนุกกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ